เอาวะ
ใจหรือเปล่า
ก็น่ากดอยู่นะ
กลัวกดเลยละกัน อย่างเช่นแบบนี้ ถ้าแถมก็ต้องตีบวกสิบดิพี่เขาจะมาดูเราตีบวกเฮียนี่ทำไมติ๊งตองตรงนี้คนเขาจะเดินตั้งแต่มึงเลือกพอหนึ่งมามึงก็ตึงพอไปเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมปั๊บเข้าปุ๊บเติมปุ๊บปั๊บเข้าปั๊บปุ๊บเติมปุ๊บปุ๊บเข้าปุ๊บปั๊บผมแนะนำเป็นนี่เลย CoinKub ถึงชื่อจะมีคอยแต่ไม่ต้องคอยนะครับเติมถูกเติมไวบริการดีเสริมดวงได้ทันทีแนะนำเลยครับผม CoinKub คำเตือนการเติมเงินที่ CoinKub ไม่มีความเสี่ยงผู้เติมเงินโปรดยิ้มและรอรับ point นะครับรอรับได้เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวนักลาดรายนี้ครับผมในวันนี้คุณอยู่ในเกมนะครับผม ro หรือว่า Ragnarok Origin นะครับผม ไลฟ์สดพิมพ์บอกว่านึกว่าค้างนี่ครับผมแต่ไม่ได้ค้างแต่อย่างใดต้องบอกเลยว่าพลังปอดของผมนั้นมันแข็งแรงอ่ะวันนี้นะครับก็จะมาแก้มือในรอบที่แล้วผมไม่น่าทำคลิปนั้นพลาดไปเลยว่ะผมไม่น่าเชื่อคำยุยงเลยว่ะแม่งโอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งขึ้นไปได้ไงวะแต่ผมก็ตีขึ้นไปอ่ะตึงเลยอ่ะทีเนี้ยกูจะขึ้นกลับไปยังไงอ่ะโคตรเครียดเลยโอเคแต่ไม่เป็นไรครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุยบวกสิบหกชิ้นนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาขอญาตตีบ่งตีบวกกันหน่อยละกันอยากขึ้นอันนี้สิบก่อนขอญาตหนึ่งที เฮีย เมื่อกี้มันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นมันคือครั้งที่ดีที่สุดของเราที่เราจะทำได้แล้วเว้ยตอนนี้แม่งเจ๊งไปแล้วว่ะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูสิ้นแล้วเครียดเลยอ่ะเอาอันนี้ก่อนนะครับผมเพราะอันนี้อย่างน้อยเราได้ P X Tag แน่นอน M X Tag เพิ่ม damage เข้ามานะครับสิบสองครั้งคลิก แย่ ไป หนึ่งไป สองไป มันดันติดมาขออนุญาตเลือก โอลิมาก่อนเลย แปดแพ็คต่อไปครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กล็อกกล็อก อย่างเช่นแบบนี้ สอง อ่ะสาม อ่า สี่เมื่อไหร่ผมจะไปตีขึ้นในนี้เลยนะครับผมมันจะแบบไหลไปเลยตุ๊บตุ๊บตึงตึงเลยอะ ใจเย็นใจเย็นเราไหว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 น้องเราไหว ไปครับ ไปครับ หนึ่ง ไปครับ สองไปครับ ไปครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอียบวกสิบมันเรื่องของเมื่อวาน ไอ้กอล์ฟกูใช้เซนนีซื้อได้ไหมน้อง
ร้านไดมอนด์หมดแล้วเหรอครับ
ได้
ไอ้ตะกี้มึงมั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วนั่นแหละ
อุ้ย
อุ้ย
การโบส
เอาปะ เอาปะ เอาปะไอ้กอล์ฟ
<laughs>
เอาปะ
ใจหรือเปล่า
ก็น่ากดอยู่นะ
กลัวกดเลยละกัน มา เดวิลิง
ไหนวะอะไรกี้
พอละกลัวมึงหลอนละไฮลิกิ
ไอ้บางทีอาจารย์ไม่เจอ <laughs>
ไอ้ก๊อฟจัดเลยนะสี่สิบก้อน สี่หมื่นเก้าแพงไปปะ
ได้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 
กูว่ารอบนี้แม่งต้องติดเว้ยมันแตกมาเยอะแล้วเว้ย ติดทีเถอะมึงแตกแบบนี้แม่งอัปยศเว้ยมึงเข้าใจปะมึงต้องติดแล้วมันแตกติดกันมาหลายครั้งแล้วนี่ครั้งที่สิบแล้วนี่ ไป กูรู้สึกเหมือนกูแม่งเป็นบ้ากระเบนที่กำลังโบก โบยบินไปในท้องนภาว่ะ จบไม่เคยสวยเลย ไอ้เฮียมึงแตกห่าอะไรขนาดนี้เล่าโยม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่าง ไปละเชิญ เมื่อวานกูไม่น่าห้าวขึ้นสิบเอ็ดเลยสัตว์เอ้ยแม่งกว่าจะขึ้นสิบได้มันต้องเพราะคลิปกูออกกูต้องโดนถ่มถุยจนน้ำลายเต็มหน้าแน่
<laughs> ผมนึกภาพออก <laughs>
ไอ้เหี้ยเขาต้องถ่มถุยกูแน่เลยอะทั้งๆที่กูแบบติดไปแล้วด้วยซ้ำแต่กูแบบห้าวแอค กูแอคจะตีโชว์ เฮ้ยร้านค้า special shop มันมาแล้วน้อง
เออ
ได้มากกว่าสองคลิกแล้วเนี่ยสามสิบห้ากล่องน่ะ
ก๊อปเขาเลยน้อง บานปลายนั่นมันคือ concept ของเรา และสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับอยากจะให้เกมเขารักเขาจ้างผมบ่อยๆนะครับให้แบบสนับสนุนเอ่อรายการเศษตังค์หลังตู้เย็นจะได้มีเงินมาเติมนะครับก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับผม
เดี๋ยวข้าจะคอยช่วยอาจารย์ของข้า ส่วนเจ้า ก็อย่าลืมเตรียมย้ายการขัดเกลาบนอุปกรณ์ก่อนละ
คนละหนึ่งครั้งนะครับกดมาลองเล่นดูนะครับกดดาวน์โหลดดูแค่นี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปนะครับก็จัดหนักจัดเต็มขออีกสักสองคลิกนี่ผมแม่งโคตรค้างคาใจเลยไอ้ก๊อฟมีให้เลือกสองทางเว้ย
อุปกรณ์สวม
ทางแรกอะโรยด้วยกลีบดอกไม้คือมึงตีไอ้สองเฮี้ยนี้ให้ขึ้นบวกเก้าใช้จริงได้ damage กับทางที่สองเป็นทางที่โรยด้วยกลีบเหวก็คือมึงบวกเก้าขึ้นไปเป็นบวกสิบเนี่ยตึงๆแบบวัยรุ่นเขาทำกันอะมึงว่าไงดีวะ
บวกสิบอยู่แล้วครับตัวตึง
<laughs> เตือตึงเขาก็ต้องบวกแสกหย่อแล้ว มาดิไอ้สัตว์ เรามันตัวตึง มึงจะมาเดินอ้อมๆแบบเตียว stat ไม่ได้หรือว่าถ้าเตียว stat อยู่ว่าเราก็ได้อันดับแล้วฟาร์มไวขึ้นนะบวกสิบมึงก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นไว้ก๊อฟ
<laughs> แล้วแต่
<laughs> ก็เตียวอันดับดีกว่าครับพูดเล่นนะไปกักกัก แปดแค่นี้เราก็ happy แล้วครับ แค่นี้ก็ happy แล้วเราไม่ต้องไปตึงเฮี้ยตึงเยี่ยวตึงขี้อะไรแบบนั้นเลื้อนนะ
แปดไปเก้าใช้ใช้การลดไหมครับหรือว่า
เออ เราเคยผิดพลาดไปแล้วตอนบวกสิบเอ็ดเราจะไม่ผิดพลาดอีกนะครับใครจะผิดพลาดแล้วผิดพลาดไปเก้า
ปล่อย
ชีวิตดีๆอันนี้แถมนะ ท้ายคลิปวิดีโอ ถ้าแถมก็ต้องตีบวกสิบดิพี่เขาจะมาดูเราตีบวกเฮียนี่ทำไมติ๊งตอง คนเราจะมาหักห้ามใจเฮียงั้นก็ไปเล่นเกมอื่นซะตรงนี้คนเขาจะเดินตั้งแต่มึงเลือกพอหนึ่งมามึงก็ตึงพอไป อนุญาตให้ถมถุยลง YouTube กูไปละ นี่แหละเกมที่เรารักมันต้องแบบนี้มีผิดพลาดมีสมหวัง มีชื่นจิตมีชื่นใจมีตึงกันบ้างเป็นครั้งคราว
<laughs> เอาไปปูเอาไปแย่งการ์ดดีกว่าครับ
อันดับสี่สิบอะครับอันดับสี่สิบบอกเลยว่าตรงนี้ขยับกันแค่แบบไม่กี่พันนะเนี่ยอารวาสเนี่ยนี่ขยับกันแค่พันเดียวอันนี้ผมถ้าผมขยับ สองพัน คือพุ่งเลยผมมาอยู่ top สิบเลยเรียบร้อยนี่ สองพัน แต่คือเราไม่ต้องรีบหรอกครับค่อยๆเกาะไปยิ่งเราเล่นเซิร์ฟที่มันตึงขนาดนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมแหม ไอ้บอยเซลเมื่อวาน เจ็ดหมื่น วันนี้จะขึ้น เก้าหมื่น แล้วนะ ใจเย็นมาแน่นอน มาแน่แม่จ๋าโอเคครับผมก็วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันครับผม